กราบสวัสดี FC สุผู้สุคนทุกท่านนะครับลุงหลอด FC มื้อนี้ได้รับเกียรติจาก
ตัวไหว้พระเด้อ ครับ
พายเอเทพปาก99นะครับผม มาถ่ายทำนะครับ มื้อนี้เป็นมื้อ เปิดบล็อกครับ เปิดค่ายนะครับผม
อิมินา สักกาเรนะตังพุทธังอภิปูชยามะอิมินา สักกาเรนะตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเท สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ สาธุริตวานเมตังสุมิตาภวันตาวิคิตจิตตาวิตังปนันตุสักเกกาเมจรุเปสีติรัตเตจันยุวิมาเนติเปรเทคาเมตวุหังวาโนเกหะวัตุเตภูมาเจนตุเทวาตระถาวิสุยะขคมันตาติตันตาสันติเกยังมุนิวจนังสาธุเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโรอายัมันตาธัมมัสสวนกาโรอายัมันตาธัมมัสสวนกาโรอายัมันตา สาธุผู้ประพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ผู้เจ้าที่เจ้าทานเจ้าวัดเจ้าเจ้าวัดเจ้าว่า เจ้าที่เจ้าทานผู้ปกปักรักษาในสถานที่นี่ละค่ายบอกบั้งไฟเทพป่าเก่าๆนี่ละ มีแต่ผู้ป่าก็มาไหว้มากราบอัญเชิญ ให้มากินหัวหมู รับของของไหว้ของนี่ละ เพื่อเปิด ศักราช ไหว้บอก เป็นสิริมงคลโชคให้หมานให้โชคให้ชัย ยังขอให้อยู่ดี ในเขตนี้ล่ะขอให้มีแต่สิ่งดีๆงามตลอดปลอดภัย เฮ็ดอัดขึ้นก็มีแต่บังดีๆขึ้นงามๆผ่าน400เบิดพุ่นล่ะ ผู้มาเบิ่งรักสมรักษาขอโชคขอชัยขอ ให้ก็ให้ เฮ็ด ทำนี่แหละขอให้อยู่ดีมีแรงอยู่เย็นเป็นสุขให้ขอให้เข็นให้ทุกข์ให้โศกให้โรคให้ภัย มีแต่สิ่งดีงามขอให้ โชคหมานเด้อทำมาค้าหยังก็ให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อแก่ค่ายบอกไฟนี่มีแต่สิ่งงามสาธุฮะ ไปเชิญกันมา รับ ของขึ้นของไหว มีแรงไว้ใจตัวผู้ขา โชคให้หมาน ไปให้ผ่านดีๆทุกฟังกันล่ะสาธุ
สวัสดีครับผม ไอเอสสวัสดีครับ สวัสดีครับ เจสวัสดีครับ เจสวัสดีครับผมครับ นี่นะครับเอสเทปปากเก่าๆเปิดค่ายบั้งไฟแสนไม้นะครับ ได้ครับผมนะครับผมนี่นะครับไอเอสนะครับ เอากลับมาทายนะครับผม นี่ครับ FC ลุงหลอดนะครับผมนี่นะครับ
จำได้
หวานเจี๊ยบจำได้ครับ พ่อยังก็ฮะ
พอสู้ไก่
เมาพ่อเมาเสียเมาป๋าเมาเด้อ
ที่เด็ดมีที่เด็ดมือนี่
มีเด็ด
46
46
46ตัวเดียว
46ตัวเดียว
แม่นครับ
มื้อนี้ที่เด็ด46ตัวเดียว
แม่นครับ
อ๋อครับที่เด็ดของพ่อเมาสิเข้าหรือไม่โปรดติดตามนะครับผมฮะ
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบนะครับอันนี้ไอกี้สวัสดีครับผมรูปบลอแต่เท่าแขนนะครับอันนี้มา มื้อนี้กับฟ้าวมานะครับว่าไอเปิดบอกไม้นะครับขอให้โชคให้มานะครับผม หมุกไฟเฮาบ่ยังหมานแสดงเฮาทันได้เปิดเนาะ เฮาต้องเปิดก่อนนะครับหลังจากนี้ไปหมานตลอดนะครับผมหมานแน่นอนนะครับ หมานหมานนะครับผมหมานนะนะครับหวานเจี๊ยบนะครับผม มีบั้งไฟจุดถวยถวายนำนะครับบั้งไฟขนาดทอนิ้วครับจุดถวาย2บั้งนะครับผมเทปากเก่าๆครับขอให้ขึ้นสูงๆลงซาๆทำเวลาได้หลายๆพี่เลี้ยง2คนสุดท้ายข้าวขาหลัง ลงจากฐานบอกกล่าวเจ้าทิศเจ้าฐานบอกกล่าวแม่นางน้อยธรณีขอให้ขึ้นสูงๆลงซาๆทำเวลาได้หลายๆนะครับผม บั้งไฟบั้งนี้มาสู่ เพื่อชัยชนะจุดถวยถวายนะครับ <laughs> มาตื่นกันแล้วนะครับผม 3 2 1ไป ไปครับจุดถวายครับไปดิ้นดิ้นแต่ไปได้ดีครับไปได้สุดครับ โน้มตัวล่างไหลลงไป คอยาวๆครับ <laughs> เบรกลูกเบรกเบรก <laughs> เป็นบั้งไฟจุดถวยถวายเพื่อความสวยงามนะครับผม สงสัยปูตาเพิ่นอยากเบิ่งแนวนี้นะครับผมมันจังเห็นง่ายเนื่องจากเขาบ่มีกล้องนะครับผม บั้งที่2จุดถวายอีกครับ3 2 1ไป โอ้โหบั้งนี้ไปอีก ไปได้ดีครับบั้งนี้เป็นจันใน ยึกยักยอดนิดนึง กวนไหลกบ
บอลบ่ได้ใส่กันไฟใส่อย่างนี้
เผาดูเผาดัน เผาแล้วแลนบ่ทันได้เบรก เบรกจะติดเรียบร้อย บั้งนี้ก็พอได้ลุ้นอยู่นะครับผม <laughs> บั้งหนึ่งหั้นจั่งบ่ลุ้น บั้งนี้พอได้ลุ้นนี่ครับ เบาดีนะครับ ตอนนี้ เบาครับ เบา เป็นบั้งไฟจุดถวายนะครับ ขอให้อ้ายเอสโชคหมานนะครับผม จุดถวายไปแล้วครับ อันนี้ครับ เสี่ยเอสเปิดบล็อกใหม่นะครับ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับ
เปิดฤดูกาลนี้สิ
เปิดฤดูกาลนี้ปะ
เปิดแต่ปีกายปีก่อน
อ๋อ นะครับผม ฮะ ฤดูกาลนี้
เปิดไปหลายแล้ว
อ๋อ ฤดูกาลนี้นะครับผม เฮาบ่ทันได้เปิด เฮาก็บ่ทันได้หมานเนาะ หลังจากนี้ไปหมานแน่นอนครับ ขอให้หวานเจี๊ยบเจี๊ยบนะครับ กับทีมงาน
ป่วยแท้
เอสเทพปาก 99 ครับ
ป่วยแท้ 10 40 เนี่ย
10 40 อันนี้นะครับผม อยากให้เขามาทักนะครับผม อยาก
หาเจ็บหลาย
หากได้รู้จักแล้ว แล้วยังก็ไอ้
จะหนักใจ
รู้จักแล้วจะหนักใจ
เห็นเนี่ย รู้จักแล้วจะหนักใจครับ สำหรับทีมงานนี้ครับผม รู้จักแล้วจะรักเองนะครับ เทพเอสนะครับ เอสเทพปาก 99 นะครับ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ